ขอเจริญพรวิกฤตน้ำท่วมใต้ได้ข้อคิดจากแก้วน้ำหนึ่งแก้ววันนี้ครูถวายน้ำและบอกว่าพระอาจารย์ครับผมไม่มีอะไรที่จะถวายพระอาจารย์ครับผมก็เงินเดือนน้อยๆบอกว่าครูอย่าได้รู้สึกว่านี่คือของน้อย เมื่อใจที่ศรัทธาและมีความเชื่อที่ดีย่อมมีพลังน้ำแก้วใหญ่เหมือนกับเงิน100,000ของคนที่บริจาคช่วยน้ำท่วมแต่เรามีน้อยๆเรามีแค่10 บาทก็เหมือนกับน้ำแดงในช้อนเล็กๆแต่หากเราเอาน้ำแดงไปรวมกับเงิน100,000คือน้ำแก้วใหญ่นี้ ก็กลายเป็นว่าถามว่าเงิน10 บาทของเราอยู่ตรงไหนได้ไปรวมผสมเป็นเนื้อเดียวกันกับเงิน100,000เสียแล้วเรียกว่าเป็นน้ำใจน้ำใจของคนไทยที่ไปรวมกันย่อมเหมือนกับศาลาหลังใหญ่ๆที่เราบริจาคเงิน10 บาทร่วมกับคนบริจาค100,000สร้างศาลาถามว่าเงิน10 บาทของเราก็ได้บังแดดบังฝนให้กับคนที่เข้ามาหลบในศาลาหลังนี้ใช่หรือไม่ ดังนั้นเมื่อมีบัญชีธนาคารในช่วงนี้ของหน่วยงานใดๆที่เปิดรับก็ทำเถอะท่านมีน้อยทำน้อยมีมากทำตามสมควรแก่กำลังวันนี้เมื่อเป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญกับผู้ที่ประสบวิกฤตก็พึงช่วยกันเถิดนับว่าเป็นสิ่งดีเพราะวันหนึ่งเราอาจจะเกิดวิกฤตและมีคนกลับมาช่วยเรา น้อยไม่สำคัญ จึงขอให้ตั้งใจทำบุญร่วมกันในคราวครั้งนี้ขอเจริญพรธรรมะวันนี้กับแก้วน้ำและน้ำแดง